พูดถึงสองลุงก็อีกลุงหนึ่งเลยดีกว่าพลเอกประวิตรค่ะวันนี้นะคะต้อนรับสมาชิกใหม่แต่ว่าเป็นรุ่นเดอะเลยและพลเอกประวิตรบอกว่าโอ้โหขอบคุณมากที่มาร่วมงานกับพลังประชารัฐนะคะบุคคลนี้คือรุ่นเก่ารุ่นแก่จะมาช่วยในพื้นที่อีสานค่ะพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาบิ๊กป้อมถึงขั้นพูดเลยนะว่านี่นับว่าเป็นบุญคุณอย่างยิ่งเลยอะถึงแม้ว่าท่านจะอายุมากแต่อายุไม่ได้มีความสำคัญเทียบเท่ากับสมองขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมงานกับพลังประชารัฐนะคะตัวของคุณสันติค่ะก็พูดเช่นเดียวกันบอกว่ายินดีต้อนรับพลเอกธรรมรักษ์ที่จะเข้ามาร่วมงานในคณะทำงานด้านยุทธศาสตร์การเมืองเลยนี่คือบุคคลที่มีประสบการณ์ทางการเมืองเข้าใจปัญหาของประชาชนดีก็จะนำไปสู่การวางกลยุทธ์ในการหาเสียงพื้นที่ต่างๆนะคะตัวท่านเองเนี่ยมีความศรัทธาในพรรคพลังประชารัฐก็เลยเข้ามาร่วมงานมาผลักดันนโยบายกันที่จะช่วยพัฒนาบ้านเมืองกันต่อไปค่ะ
ครับพลเอกประวิตรก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับว่าที่พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาเข้ามาที่พรรคเนี่ยก็จะมาดูแลพื้นที่ภาคอีสาน ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพลเอกธัญญาเกติสารกับคุณวิรัตรัตนเศรษฐ์ซึ่งดูแลรับผิดชอบพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย ไม่ลงรอยกัน จึงต้องดึงพลเอกธรรมรักษ์มาช่วยดูแลพลเอกประวิตรท่านจะว่ายังไงท่านบอกว่าคนละเขตกันจะไปลงรอยกันได้อย่างไรระหว่างอีสานเหนือและอีสานใต้ นะครับและเมื่อถามย้ำว่าทั้งคู่ไม่ได้ขัดแย้งกันใช่หรือไม่พลเอกประวิตรรีบบอกเลยไม่มีจะไปขัดแย้งกับใครสื่อนะคิดไปเอง แล้วที่มีกระแสข่าวล่ะว่าจะมีสสบางส่วนของคุณวิรัตเนี่ยย้ายไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติท่านก็บอกว่าก็ไปสิไม่ได้ว่าอะไรเลย ใครอยากไปก็ไปบอกแล้วเพราะว่าของตนเนี่ยที่มามีตั้ง500คน จึงทับกันไปทับกันมาอยู่แล้วอย่างนี้เรียกว่าทับกัน
อ๋อ
เวลาใครจะไปท่านไม่ค่อยสนอยู่แล้วอยากไปก็ไป
จริงนะ ท่านจะพูดอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะ
พูดอย่างนี้ทุกครั้ง ใช่ครับ
ท่านไม่แคร์เลยอ่ะเหมือนท่านแบบโอ้โหเก็บมาใส่ใจทำไมใช่ไหมคะ ทีมข่าวเนชั่นทีวีของเราค่ะต่อสายตรงหาพลเอกธรรมรักษ์เลยก็เรียกว่าบิ๊กแอ๊ดก็ได้เนาะถามว่าเหตุผลที่กลับมาลงสู่สนามการเมืองคืออะไรและทำไมกลับมาแล้วถึงเลือกพลังประชารัฐนะคะตัวของบิ๊กแอ๊ดเองเนี่ยบอกว่าก็ตอนนี้บ้านเมืองขัดแย้งรุนแรงไงคนไทยแตกแยกเป็นฝักเป็นฝ่ายบ้านเมืองก็ไม่ไหวแล้วพรรคนี้เขาจะปรองดองซึ่งหมายถึงพลังประชารัฐนะคะเขาจะปรองดองกันก็เลยอยากมาช่วยเพราะว่ากำลังวังชาเนี่ยยังมีอยู่นะเคยทำงานมาตั้งแต่นโยบาย 66 ใต้ร่มเย็นที่เป็นเรื่องของการปรองดองทำลายความขัดแย้ง นโยบายของพลังประชารัฐตรงใจก็เลยมาทำนะคะโดยใช้คำพูดว่าก็พลเอกประวิตรเป็นคนมาชวนเลยนะตอนแรกยังไม่ได้ตัดสินใจทันทีนะคะแต่ถามไปว่าเราจะให้ผมช่วยอะไรแล้วก็เอาก็เอาวะเราก็ยังแข็งแรงอยู่พอไหวอยู่ก็เลยเอานักข่าวก็เลยถามต่อนะคะว่าท่านคะมาช่วยเนี่ยเอาจริงๆคนจะมองว่าข้ามขั้วมานะมาจากอีกขั้วหนึ่งนะจากที่เคยอยู่มาก่อนนะคะตัวของบิ๊กแอ๊ดเนี่ยตอบว่า ของเดิมคือไทยรักไทยตอนนี้เป็นเพื่อไทยมันคนละพรรคแล้วเราไม่ได้เกี่ยวนะลองฟังเสียงจังหวะนี้ค่ะ
ก็เดิมมันไทยรักไทย
ค่ะ
ตอนนี้มันเพื่อไทยมันคนละพรรคแล้ว
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เกี่ยว
อย่างนี้ถือว่าจะทำเหมือนทำให้คุณทักษิณน้อยใจหรือคิดเยอะหรือเปล่าคะเพราะว่าเหมือนท่านเปลี่ยนมาช่วยพรรคพลังประชารัฐแทนนะคะ
โอ้ยมันก็ การเลือกตั้งมันก็แข่งกันนาทีละถึงเวลามันก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ในการเลือกตั้งทุกพรรคมันก็แข่งกันเรื่องปกติตอนนี้ก็ให้ช่วยดูภาคอีสานไปก่อน
ทั้งภาคเลยใช่ไหมคะ
ทีนี้ภาคอีสานเนี่ยเขามีคนดูอีสานเหนืออีสานใต้เขาเลือกคนไว้แล้ว
ค่ะ
ผมก็จะไปขอดูว่าเลือกใครไว้บ้าง
เนี่ยค่ะนักข่าวก็ถามต่อนะคะว่าท่านคะมั่นใจแค่ไหนว่าพลังประชารัฐเนี่ยจะทำนโยบายไปสู่ความปลองดองได้สำเร็จจริงๆคำตอบก็คือก็ต้องรอดูผลการเลือกตั้งอีกทีนะคะถ้าสามารถเป็นรัฐบาลได้ก็ทำง่ายขึ้นนอกเหนือจากนี้ก็บอกอีกนะคะว่าวันนี้ไปเปิดตัวที่พลังประชารัฐใช่ไหมนี่ไม่ได้ตื่นเต้นเลยเพราะว่าอยู่การเมืองมานานแล้วเรื่องเปิดตัวเป็นเรื่องปกติแล้วก็ย้ำว่าเป็นแค่ที่ปรึกษานะไม่ได้ลงสสบัญชีรายชื่อแล้วก็ไม่ได้ห่วงไม่ได้กังวลอะไรทั้งนั้นว่าตำแหน่งที่ปรึกษาจะผลักดันนโยบายไม่ได้นะคะเดี๋ยวไปคุยกันรายละเอียดเนี่ยคุยกันทีหลังตอนนี้เอาภาพกว้างก่อนส่วนวิธีทำมันก็ต้องอีกยาวว่ากันอีกเรื่องนึงทีนี้ก็มาพูดว่าส่วนตัวเนี่ยได้รับมอบหมายดูพื้นที่ตรงไหนก็ตอบว่าดูแลพื้นที่อีสานทั้งอีสานเหนืออีสานใต้ก็เลือกผู้สมัครเอาไว้หมดแล้วก็คงต้องศึกษาอีกทีนะคะว่าจะเปลี่ยนคนได้ไหมคนไหนโอเคแล้วหรือยังแต่ย้ำว่าไม่ทับซ้อนการทำงานกับใครเพราะว่าเพิ่งเข้ามาก็ต้องฟังเหตุผลว่าทำไมเขตนี้เลือกคนนี้คนนั้นนะคะ ตัวของบิ๊กแอ๊ดเนี่ยบอกว่าดูวันแรกยังไม่คิดเปลี่ยนอะไรเราก็ฟังเขาว่าเขตนี้เอาใครทำไมถึงเอาคนนี้ก็ว่ากันไปแล้วเราก็จะลงไปผลักดันดูแลให้
ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจว่า
ค่ะ
ถ้าพอไปคุยกันแล้วต้องเปลี่ยนคนเดี๋ยวมันจะไปกระทบคนของคนนั้นคนนี้นะครับแล้วแม่ทัพภาคอีสานของพลังประชารัฐก็ดูเหมือนจะมีหลายคนด้วย
ค่ะ นะ
แต่ลุงป้อมบอกว่ามันจะไม่ไปลงไม่ลงรอยกันได้ยังไงก็ในเมื่อดูกันคนละช่วงอ่ะอีสานเหนืออีสานใต้เขาแยกกัน
อ๋อ ขีดเส้นไว้คนละพื้นที่นะ
เดี๋ยวลองดูบทบาทของบิ๊กแอ๊ดหลังจากนี้นะครับทีนี้ที่ผู้สื่อข่าวของเราทำไมถึงต้องถามว่ามันจะข้ามขั้วเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณไหมเพราะว่าจริงๆประวัติพอรับราชการเสร็จปุ๊บเข้าสู่เส้นทางการเมืองของบิ๊กแอ๊ดนะครับคือหนึ่งในคนที่ใกล้ชิดคุณทักษิณเลยแหละ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมรัฐบาลคุณทักษิณมาก่อนนะครับย้อนดูประวัติของพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยานะครับจบจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่น 10 วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่น 34 นะครับชีวิตทางราชการเนี่ยสังกัดกองทัพบกเป็นผู้บัญชาการหน่วยข่าวกรองทางทหารผู้บังคับการจังหวัดทหารบกเพชรบุรีเป็นหัวหน้าหน่วยเป็นหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับส่วนเส้นทางการเมืองเห็นไหมครับเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง พรรคไทยรักไทยตอนนั้นเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคนะแล้วพอตั้งรัฐบาลได้เนี่ยท่านก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในรัฐบาลทักษิณชินวัตรชุดแรกชุดที่1เลยพอต่อมาปี 50 ครับพลเอกธรรมรัตน์ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีจากคดียุบพรรคไทยรักไทยเนื่องจากว่าท่านเป็นกรรมการบริหารพรรคต้นเหตุตอนนั้นถ้าหลายคนยังจำกันได้ก็เพราะว่าพรรคไทยรักไทยที่ถูกยุบพรรคเนี่ยข้อกล่าวหาคือพลเอกธรรมรักษ์ไปจ้างพรรคเล็กลงสมัครรับเลือกตั้งวันที่ 2 เมษายนปี 49 ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอยคอตการเลือกตั้งในครั้งนั้น
อ๋อ ค่ะ
แต่ในจังหวะนั้นน่ะก็คงจะจำกันได้มีม็อบพันธมิตรก่อตัวขึ้นมาแล้วไง
คือประชาธิปัตย์บอยคอตคือไม่ส่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็เลยกลายเป็นการตรวจสอบว่ามันมีการไปจ้างพรรคเล็กมาลงสมัครรับเลือกตั้งก็เลยเป็นการยุบพรรคไทยรักไทยบิ๊กแอ๊ดก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีนะครับหลังจากถูกยุบพรรคพลเอกธรรมรักษ์กับพวก 4 คนก็ยังถูกดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาจำคุก 3 ปี 4 เดือนในความผิดฐานว่าจ้างเจ้าหน้าที่กกต.ให้ดำเนินการแก้ไขข้อมูลการเป็นสมาชิกของพรรคการเมืองขนาดเล็กเพื่อให้มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งในวันที่ 2 เมษายนปี 49 โดยไม่รอลงอาญา ท่านก็ยื่นประกันตัวต่อสู้คดีในชั้นอุทธรณ์
อ้าว
พอวันที่ 7 มกราคมปี 57 ครับศาลอุทธรณ์พิพากษากลับยกฟ้องพลเอกธรรมรักษ์ให้เหตุผลว่ายังไม่มีประจักษ์พยานยืนยันว่าพลเอกธรรมรักษ์ในฐานะจำเลยที่1เนี่ยเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด จากนั้นอัยการก็ไม่ยื่นฎีกาส่วนของพลเอกธรรมรักษ์ส่วนจำเลยอื่นๆนะครับอัยการยื่นฎีกาทั้งหมดนะครับและศาลก็พิพากษาจำคุก คดีนี้จึงถือว่าพลเอกธรรมรักษ์เนี่ยรอดและพ้นมลทินในที่สุดแต่ก็เงียบหายไปนานครับจนกระทั่งกลับเข้าสู่เส้นทางทางการเมืองมาร่วมงานกับลุงป้อมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ก็ต้องเรียกว่าเป็นมือเก่าไม่ธรรมดานะ มีเรื่องราวมีประวัติเยอะนะคะ